รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณหมอคะชาวบ้านมาทำพอแล้วค่ะ
ได้เดี๋ยวฉันออกไป
สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะวันนี้ทางเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่พวกท่านได้สละเวลามารับฟังและให้ความรู้ในครั้งนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีวิทยากรที่จะมาแนะนำความรู้ให้กับพวกท่านนะคะ ก็คือคุณหมอลลิตาสุมเจริญยศค่ะเรียนเชิญคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้ดิฉันแพทย์หญิงลลิตาซุ่มเจริญยศนะคะ วันนี้ดิฉันได้รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายให้ความรู้เรื่องโรคฉี่หนูแก่นักศึกษาทุกคนนะคะ
คุณหมอคะไอ้โรคฉี่หนูเนี่ยมันเป็นยังไงคะ มันมาจากหนูหรือเปล่าคะ
โรคฉี่หนูนะคะ หรือทางการแพทย์นะคะเขาเรียกว่าโรคเลปโตสไปโรซิสนะคะ โรคนี้นะคะมันจะมาในช่วงหน้าฝนค่ะ แล้วจะมีหนูนะคะเป็นพาหะหลักค่ะ
มีหนูอย่างเดียวเหรอจ้าคุณหมอ
ไม่ค่ะ นอกจากหนูแล้วนะคะ ยังมีวัวกระบือ แพะ แกะ สัตว์พวกนี้นะคะ จะเป็นตัวที่เป็นพาหะนำโรคทั้งสิ้นเลยนะคะ
ถ้าบ้านหนูไม่มีสัตว์เหล่านี้ หนูก็ไม่มีสิทธิ์เป็นน่ะสิคะ
ไม่ค่ะ เพราะเชื้อของโรคเหล่านี้นะคะ อาจจะมาจากพวกสัตว์เหล่านี้ก็จริงนะคะ แต่ว่าสัตว์อาจจะไปแช่น้ำหรือว่าเชื้อโรคอะค่ะ อาจจะไปอยู่ในที่ที่มีน้ำขังก็ได้นะคะ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
สำหรับอาการของโรคนี้นะคะ โรคนี้จะมีอยู่ 2 ระยะค่ะ ก็คือระยะติดเชื้อในเลือดนะคะ คนที่ติดเชื้อนี้นะคะ ก็จะมีอาการที่แบบว่าหนาวสั่นคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ลักษณะพิเศษเลยนะคะ ก็คือปวดน่องแล้วก็หน้าท้องนะคะ ระยะที่2นะคะ ก็คือระยะร่างกายสร้างภูมินะคะ ในรายที่มีอาการไม่รุนแรงเท่าไหร่นะคะ หลังจากมีไข้มาแล้ว 7 วันนะคะ ก็จะไม่มีไข้ 1-2 วันนะคะ จากนั้นก็จะเกิดไข้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไข้ของระยะนี้นะคะจะขึ้นวันละ 2 ครั้งนะคะ จะมีอาการสับสน ซึม เบื่ออาหารนะคะ เยื่อบุตาอักเสบ ก แล้วก็จะมีการตรวจพบการทำงานของตับและไตผิดปกติค่ะ ตรวจพบเชื้อในเลือดและน้ำไขสันหลังนะคะ ในระยะ 1-2 วันของระยะโรคนี้นะคะ และ โรคนี้ก็จะเป็นและกินเวลาไปประมาณ 4-30 วันเลยนะคะสำหรับวิธีป้องกันนะคะ เราก็จะกำจัดหนูที่อยู่ในบ้านนะคะ สวมใส่รองเท้าถุงเท้ารองเท้าพวกนี้นะคะ ก็จะช่วยในการ ป้องกันโรคนี้ได้นะคะ เมื่อเรามีการที่ต้องไปทำงานในที่ที่มีน้ำขังนะคะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ที่เป็นพาหะนะคะ ไม่กินอาหารที่ค้างคืน อาหารที่ไม่มีภาชนะหรือฝาปิดนะคะ ก็พวกนี้ก็จะช่วยเราได้นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการ ทำงานในที่ที่มีน้ำขังด้วยนะคะ ต้องไปลุยน้ำอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ใส่ถุงเท้ารองเท้าให้ดีนะคะ จะช่วยได้นะคะ
แล้วถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ล่ะคะคุณหมอ
อันนี้เราก็ต้องป้องกันตามวิธีที่หมอบอกเลยนะคะ ก็จะช่วยได้ค่ะ
แล้วถ้าติดเชื้อเราจะรักษายังไงคะ
สำหรับวิธีรักษานะคะ เราก็จะให้ยาปฏิชีวนะนะคะ โดยจะให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ หรือไม่ควรเกิน 4 วันหลังจากที่เราติดเชื้อนะคะ
ดีนะที่เราได้มาฟังความรู้ที่เหล่าคุณหมอมาให้ความรู้กับเรา ไม่อย่างนั้น เราน่ะต้องเป็นโรคนี้แน่ๆเลย
ค่ะสำหรับหมอนะคะ ก็จะมีคำแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครรู้ตัวว่าตัวเองป่วยนะคะ ก็ให้รีบไปพบหมอโดยทันทีเลยนะคะ เพราะว่าอาการของโรคนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามาช้าอาจจะทำให้ตายได้เลยนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณหมอมากนะคะที่มาให้ความรู้นักศึกษาอย่างพวกเรา เพื่อเราจะได้ป้องกันและรักษาตัวเองให้ห่างไกลจากโรคนี้ให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
From Rio to Jamaica, we are the party shakers. So welcome everybody, let's party tonight. We'll sip until we're wasted. They call us troublemakers, but we just like to party and party.